វិញបាទហើយខាងនេះប្រអប់ខាងនេះវិលចេះវិញប្រិយមិត្តនឹងឃើញគឺប្រអប់ទីមួយនេះដាក់ថា Product of Indonesia គឺជាផលិតផលរបស់ឥណ្ឌូនេស៊ីឯខាងនេះវិញដាក់ថា Product of Vietnam បាទគឺអរយ
โอ้มาอีกแล้วนะครับความง่าวของเขมรล่าสุดออกมาเรียกร้องให้อเมริกาเนี่ยตรวจสอบประเทศไทยซะอย่างนั้นเพราะมีการโกงสินค้าเกิดขึ้น คือมันมีเขมรที่อยู่อเมริกาคนหนึ่งได้ไปเจอว่ากะทิอร่อยดีที่เป็นแบรนด์ของไทยแล้วเนี่ยดันเขียนข้างกล่องว่า Product of Indonesia ซะอย่างนั้น หาว่าประเทศไทยเนี่ยหลอกฝรั่งว่าเป็นสินค้าจากอินโดนีเซียเพราะกลัวว่าถ้ากินเข้าไปแล้วขี้แตกขึ้นมาเนี่ยพวกเขาจะได้ไม่รู้ว่าเป็นสินค้าของประเทศไทยโอ้ นี่นอกจากจะง่าวในประเทศแล้วยังง่าวไปจนถึงต่างประเทศอีกเหรอครับเนี่ย ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกทุกคนได้ยินเสียงดังแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็หาข่าวสารที่มันเอียงว่าของคนเขมรมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายหน้ากันไปหนึ่งวันเต็มๆนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยข่าวสารของเขมรเนี่ยมันค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับเนื่องจากว่าณช่วงช่วงนี้มันยังอยู่ในช่วงเทศกาลน้ำหรือว่าเทศกาลเรือของพวกเขานะครับที่เรียกว่าเทศกาลบุญอมตกตั้งแต่เทศกาลที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชาเพียงแต่ปีนี้มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะครับเพราะทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ย มีการประกาศว่าปีนี้รัฐบาลจะของดการแข่งเรือนะครับ แต่ยังคงอนุญาตให้ทุกคนเนี่ยลอยกระทงกันได้ตามปกติดูมันสิ ซึ่งมันก็เลยทำให้ข่าวของเขมรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเงียบนะครับเพราะยังคงอยู่ในช่วงของเทศกาลบุญอมตกเพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับโอ้โหสุดท้ายแล้วมันก็มีข่าวอีหยังวะเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งน้าก็เลือกมาหนึ่งเรื่องมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันแน่นอนมันจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับอย่างที่รู้กันณปัจจุบันนี้คนเขมรเขาก็มีการพยายามแบนสินค้าไทยกันทั้งประเทศนะครับซึ่งถ้าถามว่าพวกเขาแบนกันสำเร็จหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าสำเร็จบางส่วนนะครับแล้วก็บางพื้นที่ด้วยคือน้าไปดูคลิปมาแล้วณปัจจุบันนี้เนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นนั้นแทบจะไม่มีคนเขมรเข้าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ต้องละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนิดนึงนะเพราะบางคนเนี่ยที่ไม่เข้าเซเว่นก็เพราะว่าสินค้าในเซเว่นเนี่ยมันหมดนะครับคือบางส่วนก็ไม่สามารถที่จะส่งไปขายจากประเทศไทยได้ซึ่งเรื่องการแบนสินค้าไทยอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้แบนกันเฉพาะแค่ในประเทศกัมพูชาคนเขมรที่อยู่ต่างประเทศเขาก็มีการแบนสินค้าไทยกันด้วยนะครับก็คือเวลาที่จะซื้อของอะไรเนี่ยจะต้องพลิกมันดูที่ฉลากด้านข้างว่ามันมีคำว่า Make in Thailand หรือเปล่าถ้ามีคำว่า Make in Thailand พวกเขาก็จะไม่ซื้อในทันทีเพียงแต่สุดท้ายเนี่ยดราม่ามันก็บังเกิดขึ้นจนได้เพราะมีคนเขมรบางคนเนี่ยดันซื้อกะทิอร่อยดีมากินนะครับโดยมีเขมรคนหนึ่งนะครับในคลิปเนี่ยเขามีการระบุว่าเขาเนี่ยอยู่ที่อเมริกานะและเขาก็ได้ไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในอเมริกานะครับซึ่งก่อนซื้อทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะดูฉลากว่าสินค้าไหนมันมาจากประเทศไทยบ้างซึ่งสินค้าที่เขาซื้อมาเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือกะทิ ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยเห็นบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์จากอินโดนีเซียเพราะด้านข้างเขียนว่า Product of Indonesia แต่พอเอากลับมาแล้วเนี่ย พอไปดูยี่ห้อว่ายี่ห้ออะไรเนี่ยดันไปเจอคำว่าอร่อยดีซะอย่างนั้นนะครับที่เขียนภาษาไทยแบบตัวเบ้อเร่อเท่อเลยนะเขาก็เลยงงว่าอ้าวสรุปแล้วผลิตภัณฑ์นี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยเหรอแล้วทำไมด้านข้างเนี่ยถึงเขียนว่า Product of Indonesia มันจะเป็น Product of Indonesia ได้ยังไงนี่มันกะทิอร่อยดีของประเทศไทยชัดๆซึ่งเขาก็เลยมีการตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยมันเป็นการทำผิดกฎหมายของอเมริกาหรือเปล่าเพราะสินค้าที่ส่งมาที่อเมริกาทุกชิ้นเนี่ยต้องระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นสินค้าที่ผลิตมาจากประเทศใดแล้วนี่มันเป็นสินค้าไทยแต่ทำไมถึงบอกว่าเป็น Product ของอินโดนีเซียหรือมีความเป็นไปได้ว่าประเทศไทยเนี่ยต้องการที่จะหลอกฝรั่งไม่ให้พวกเขารู้ว่านี่เป็นสินค้าของประเทศไทยเพราะถ้าหากกินเข้าไปแล้วเนี่ยเกิดอาการขี้แตกขึ้นมาพวกเขาจะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเขาเนี่ยกลัวว่าสินค้าของพวกเขาจะถูกแบน เพราะตอนนี้อเมริกานั้นกำลังสนับสนุนกัมพูเชียพวกเขาก็เลยมีการเปลี่ยนว่าสินค้านี้ไม่ใช่ของประเทศไทยเพราะจากไม่เปลี่ยนเนี่ยสินค้าของพวกเขาก็จะขายไม่ออกก็มีการมโนมโนแล้วก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะครับ ทีนี้เราลองมาฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมกะทิอร่อยดีมันถึงได้เขียนข้างกล่องว่า Product of Indonesia พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกครับบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นของประเทศไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องมีเหตุผลบางอย่างเขาถึงระบุว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศอื่นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายี่ห้อสินค้าชนิดนี้เป็นของประเทศไทย ยังไงถ้าเป็นของประเทศไทยไม่ว่าจะผลิตที่ไหนเราก็ต้องช่วยกันแบน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขากลัวว่าถ้ามีคนซื้อสินค้าของพวกเขาไปกินแล้วดันมีการปนสารปนเปื้อนหรืออาจทำให้เกิดท้องเสียพวกเขาจะได้ไม่ถูกฟ้องว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์จึงพยายามติดป้ายว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศอื่นเพื่อที่จะทำให้ไม่เสื่อมเสียชื่อเสียง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากฎหมายที่อเมริกาทำไมอ่อนขนาดนี้ทำไมถึงปล่อยให้มีการหลอกลวงแบบนี้เกิดขึ้นได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันคือการทำผิดกฎหมายอย่างชัดเจนสินค้าจากประเทศไทยแต่ระบุว่าเป็นสินค้าจากประเทศอื่น เราต้องออกมาเรียกร้องให้อเมริกานั้นลงโทษพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมกฎหมายของอเมริกาไม่มีความเคร่งครัดเลยถ้าเป็นกัมพูชาเรื่องแบบนี้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะรู้ถ้าอเมริการู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามีการโกงและหลอกลวงเกี่ยวกับแหล่งที่มาของสินค้าประเทศไทยจะโดนลงโทษอะไรหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเคยสงสัยเรื่องนี้มานานแล้วมีหลายอย่างที่เป็นสินค้าของไทยแต่ทำไมระบุว่าสินค้าเป็นของเวียดนามบ้างล่ะสินค้าเป็นของอินโดนีเซียบ้างล่ะทำไมมันถึงได้เป็นแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆแค่ดูชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นสินค้าของพวกเสียมคำว่าอร่อยดีมันคือภาษาไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบางทีพ่อค้าชาวไทยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแหล่งที่มาของสินค้า เพราะกลัวว่าสินค้าของพวกเขาจะขายไม่ออกก็เลยพยายามที่จะเปลี่ยนแหล่งที่มาของสินค้าเหล่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่ฉันสงสัยก็คืออเมริกาเป็นประเทศที่กฎหมายรุนแรงจริงๆหรือเปล่าทำไมพวกเขาถึงได้ปล่อยให้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันผิดกฎหมายอเมริกาหรือเปล่าแล้วมันเกิดขึ้นนานหรือยังทำไมอเมริกาถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยยังไงก็คือประเทศไทย เก่งมากๆเรื่องโกหกและหลอกลวง ขนาดสินค้ามาจากประเทศไทยยังโกหกฝรั่งว่าเป็นสินค้าที่มาจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆยี่ห้อนี้ไม่ใช่สินค้าของประเทศไทย ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับซุปไก่ก้อนคนอร์นั่นแหละ หลายคนเข้าใจว่ามันเป็นสินค้าของประเทศไทย แต่มันมีขายทั่วทั้งโลก เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สินค้าของประเทศไทยอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรเราก็ควรที่จะมีการขายกะทิไปที่ต่างประเทศได้เหมือนกัน เขมรเราก็มีมะพร้าวอร่อยตั้งเยอะตั้งแยะ ขนาดประเทศไทยพวกเขายังโกหกเกี่ยวกับฉลากข้างกล่องได้ กัมพูชาเราก็น่าจะมีศักยภาพในการส่งขายไปที่นั่นเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องร้องที่ศาลต่างประเทศได้ไหม ถือว่าเป็นการหลอกลวงผู้บริโภค สินค้าเป็นของประเทศไทยแต่ไม่มีการระบุว่ามาจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสินค้านี้มาจากร้านค้าร้านไหน เราต้องรีบแจ้งให้เจ้าของร้านนำสินค้าชนิดนี้ออกเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดของผู้บริโภค คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรกันเนี่ยเข้าใจว่าพวกเขาจะแค่โกหกหลอกลวง เฉพาะเราชาวกัมพูชา แต่นี่เขาโกหกแม้กระทั่งสินค้าที่ส่งขายไปอเมริกา เราต้องรีบแจ้งเรื่องนี้ให้อเมริกาได้รับรู้เป็นการด่วน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ศุลกากรของอเมริกาไร้ประโยชน์มากๆ ทำไมถึงปล่อยให้มีสินค้าแบบนี้เข้ามาขายในประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสินค้าไทยที่มาขายในกัมพูชา แอบมีการติดป้ายทับไว้ว่าผลิตมาจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทย แต่ทำไมสินค้าที่ส่งขายไปที่อเมริกา กลับไม่มีการติดป้าย และดูเหมือนกับไม่ผิดกฎหมายที่อเมริกาด้วย ใครรู้เรื่องนี้ช่วยอธิบายที คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะ ถือเป็นคดีฉ้อโกง เราชาวเขมรสามารถยื่นฟ้องเรื่องนี้กับศาลในอเมริกาได้หรือเปล่า อ่า ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โอ้โห อ่านคอมเมนต์ของคนเขมรแล้วก็นึกถึงคำคำหนึ่งขึ้นมาได้ในทันทีเลยนะครับ นั่นก็คือคำว่าควายล้วนๆ ไม่มีวัวผสมเลยแม้แต่นิด นี่แหละนะในประเทศเนี่ยไม่เคยผลิตสินค้าใช้เอง ก็เลยไม่รู้กระบวนการผลิตนะครับ ถึงแม้จะเป็นสินค้าไทยเนี่ย แต่มันก็ไม่จำเป็นจะต้องผลิตในประเทศไทยเสมอไปโว้ย นี่แสดงว่าเกิดมาเนี่ยไม่รู้จักโรงงาน โอ อี เอ็ม กันเลยใช่ไหมครับเนี่ย ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วย และส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ